ออกไปไหนเลยนี่ นี่ แลบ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 อยู่นี่
ไหน
นี่
อุ้ยงูเหรอนั่น โอ้ยงูนะคะนี่
พระอินทร์
โอ
งูพระอินทร์เนี่ย้เนาะเขาบอกว่าอะไรนะ
ย อันนี้นะว่างูบ่อเงินบ่อทองที่มันเป็นตารางตารางอย่างนี้เห็นไหมคะ
บอก โอ้ บอก
เห็นไหมนี่สีดำๆนะคะ
โอ้ อันนี้ สีพระอินทร์
บ้านภูไทยเขาเรียกเขาว่างูมะปัดนะคะ
สีเขียวเหนียวซับ
ปัดสิ่งที่ไม่ดีออกงูมะปัด
แมนบอกไม่ใช่เงี้ยวเนี่ยแมนงูเขียวบอก
สีเขียวมันจะเขียวลุ่มเลย อันนี้มันจุด ขาวด้วย
มันมีจุดอยู่จุดขาวบอก
นั่นแหละมันเป็นตารางขาว
โอ้
เขาก็เรียกว่าอันนี้แหละงูมะปัดนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะ FC อ่ะเจ้าต่อเลยเจ้า
โอ้ย
เป็นแล้ว
อ้าวทำไมมันมองดูเจ้าแล้ว <laughs> กลัวมันกระโดดลงมานะคะ นี่อุ้ยมันก็อยู่ยาวนะคะ ประมาณเมตรนะคะ นี่ค่ะ อยู่ในหลืบนี้นะคะ เห็นตามันไหมคะ มันจะเป็นสีเดียวกันกับผนังเนาะ ก็มี โอ้ขอโชคขอลาภหน่อยเด้อค่ะเด้อ ขอมีโชคมีลาภหน่อย อู้โกงตัวแล้วนะคะ จะกระโดดแล้วเลยโอ้โอ้โอ้ไม่เอาแล้วป้าคำใสไม่สู้แล้วนะคะ <laughs> ไม่ป้าคำใสไม่สู้ มันเหมือนจะกระโดดนะคะ
เออค่อยเข้าไปเธอแรกค่ะมันคือสิกระดูก
มันโกงตัวแล้ว โอ้ยไม่ไหวย่าชิหนีแล้วไม่สู้นะคะ ไม่สู้ค่อยโอ้ย
ค่อยเอาออกกันเด้อ
ต่อออก
ไปเอาออกซะสต็อปไว้ก่อน ก็มี FC มานะคะ มาจากบ้านนาท่อนนะคะ บ้านท่อนนะคะ FC บ้านท่อนมาให้รำ ขอพรนะคะ ขอโชคขอลาภนะคะ วันนี้จะมีโชคมีลาภ <coughs> ก็เอาอันนี้ก่อน อันนี้จะจ่ายค่าบายสีนะคะ บายสีนี่ก็คือ101แล้วก็พวงมาลัยก็
หลักร้อย
5พวงก็101ก็เป็น200นะคะ บายสีนะคะ มาหยอด ให้เจ้าของเขาหยอดเงินเขา เอาไป12 ล้านให้ได้เร็วๆ
ไปยอดในตู้เลยแล้วนะ
12 ล้านมันไม่ได้ว่าจ่ายเลยพูละพันสองพัน
โอ้ย 12ล้านคานเข้ากระเป๋านะคะ
ล่ำเข้าไปบาน
เอานางรำ ไม่อยากติดใคร เนี่ยนางรำนะคะ
อันนั่งอันเมดาน่ะหนูจ่ายเลยเด้อ
จ้า
จะ ไม่ได้เกี่ยวกันแล้วเนาะ เอายาอาชินางรำเรา
ค่ะ
อันนี้ก็จ่ายแล้วนะคะ
โอ้ยที่ว่าเรื่องมะขามเป็นเรื่องมะขามบานเนี่ย
ขอบคุณหลาย
คุณเบ
อันนี้ค่อยไป
ๆคุณละกระเท้าย่างมันนะคุณละ
อันนี้ให้เด้อ
ฮะ
อันนี้นะ สาธุ สาธุ ขอให้ร่ำให้รวย จะไปหยอดเอาเงิน 12 ล้านให้เจ้าก่อนเด้อ
สาธุ
ให้เงินไหลนองทองไหลมา นี่ค่าอะไรนะ
โอ้ย บายศรีพวงมาลัย
บายศรีพวงมาลัย 200 บาท ก็ขอให้กลับไปหาเขา 12 ล้านเด้อ
หมอสูตร
นั่นเลยอยู่บ้านเอฟ
สาธุ สาธุ
นะ นางเฝ้าจุเลี้ยงหมูหั่นละ ตื่นเช้ามาก็มากับมันนั่ง อยากกิน
จ่าเอ็มก็มาเฝ้าต้นเงินต้นทองนะคะ
กินแล้ว
เป็นเพื่อน เป็น สว นะใจหวั่นไหวนะ ถ้าไม่มีมหาดเล็กมาอยู่นี่ โอ้ยไม่ได้นะปู่นะ <laughs> มหาดเล็กปู่เด้อนี่ มหาดเล็กก็ขอให้ 12 ล้านค้านเข้ากระเป๋านะคะ ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีนะคะ